ไหว้สาชมเจ้าจมครับ ตอนนี้ผมยังอยู่เมืองฉงชิ่งอยู่ วันนี้อยู่หิมแม่น้ำไปอย่างสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้ ต้องขออภัยกันเดี๋ยวผมจะไปอันนี้ใหม่นะครับ ที่เห็นนี่ก็คือมันจะเป็นหมอกบัดได้เป็น บัดใจเป็นควันนะครับ และจุดนี้คือจุดสำคัญคือ ตึกทะลุรถไฟ <laughs> ตึกทะลุรถไฟไปไปละรถไฟทะลุตึกไปละครับ เอ่อคนอื่นเพิ่นจะฮ้องว่า รถไฟทะลุตึก แต่ผมว่าตึกทะลุรถไฟ นะครับ ผ่านไปผ่านไปหนึ่งรอบละ ปกติแต่ละรอบจะสามถึงห้านาทีจะมากันหนึ่งนะครับ อันนี้เต่าในบรรยากาศนี่คนพอนักขนาดดูนี่ ผมก็ว่าคนอย่างมันนักนี่นะ เป็นว่าตอนนี้นี่โอ้เปิ้นมาพอกันตอนนี้ นี่นะครับ อันนี้เขาพอคนดูคนกอยก่อน อันนี้นักท่องเที่ยวตีนักขนาด เดี๋ยวก็คงจะป้าคนไทยหน่อย น่าจะป้าคนไทยอยู่ สังเกตเอานะครับ คนไทยกัน อันนี้ ถึงคนไทย ก็นักนะ นักท่องเที่ยวแต่บอกว่าตังใดนะ หน้าตาก็ ตังเอเชียเฮาหน่อย นี่ นี่นะครับเอ่อมันจะเป็นสายรถไฟตีมาตังเพ่ นะ แล้วมันก็จะมีรถไฟทะลุตึกคาตานินี่ ตะกี้หันแล้วเนาะ แต่ก่อนรถไฟจะมานี่ขออนุญาตเตลไปพอตรงนี้ก่อน ว่าเป็นจะไง อ๋อ รถไฟรถไฟมาละ รถไฟออกจากตึกมาแล้วครับ ไปได้บ้าง ก็บัดน่าตื่นเต้นอะไรก็ธรรมดาเนาะเพียงแต่ว่าเพิ่นแปลงรถไฟมาแล้วยังได้จะให้อยู่คู่กับตึกบ่ได้ แต่อันบ่มีอย่างครับแต่เป็นเป็นสิ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวมาพอกัน ตอนนี้กันได้ นี่ อันนี้แต่ผมที่น่าสนใจคือบรรยากาศของเมืองฉงชิ่งนี่กันเนาะ พอล่อ ผมซอพอหาสายไฟฟ้าบ่มีสักเส้นเลยอ่ะ นี่ แต่มุมมุมนี่งามขนาด แต่หานี่แม่น้ำแยงซีเจียงนะครับ แม่น้ำแยงซีเกียงตีเป็นแม่น้ำตีค่อนข้างใหญ่ใหญ่เลยโอ้ใหญ่ขนาดเลย บรรยากาศมุมตึกตอนนี้งามกว่า แต่ที่สำคัญก็คือในเมืองฉงชิ่งนี่บ่บ่เจอสายไฟฟ้าเลยครับ อันนี้ ทีมกลุ่มของผมก็ป้ากันทายรูปกันขนาดนักเลยครับ อันนี้เป็นไฮไลท์หนึ่งที่สำคัญที่เมืองฉงชิ่งถ้ามาฉงชิ่งก็ต้องมาตรงนี้เนาะ สวัสดีครับคุณโจ
ครับสวัสดีครับ
อ่าวันนี้คือคุณโจนี่เป็นหัวหน้าเป็นไกด์ของของคนจีนที่นี่นะครับที่พาผมไม่แอวคุณโจครับคุณโจเกิดที่เมืองอะไรครับนี่
เมืองกวางสีนะครับ
กวางสีอยู่มณฑล
มณฑลกวางสีนะครับ
กวางสีอ๋อ
<laughs> ใช่ครับผม
มณฑลกวางสีนี่จำนวนประชากรเยอะไหมครับ
เยอะอยู่ครับเท่ากันไทยครับ
เท่าเมืองไทยเจ็ดสิบกว่าล้าน
ใช่ครับผม
ป้อเท่ามณฑลมณฑลเดียวนี่นะ
อ๋อใช่ ใช่ครับผม
อ๋อเยอะอยู่เนาะไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ
ใช่ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
ไม่เยอะเท่าไหร่เมื่อกี้บอกผมว่าหมู่บ้านหนึ่งของคนจีนที่นี่เนี่ยเมืองจีนหมู่แค่หมู่บ้านเดียว มีคนจำนวนประชากรเท่าไหร่นะครับ
อ่าถ้ามากที่สุดเป็นล้านนะครับ
ล้าน
ใช่ครับ
น้อยสุด
น้อยสุดเหรอน้อยสุดก็
ประมาณกี่แสน
ก็มีเป็นเอ่อสองสามบ้านนั้นนะ
ครับ
สองสามบ้านก็คือประมาณอยู่ที่
ครับ
ยี่สิบสามสิบอย่างนี้
อ๋อที่ผมสงสัยอย่างหนึ่งคือ
ครับ
ผมเดินทางมาเมืองฉงชิ่งเนาะวัน
ครับ อืม
ตั้งแต่เมื่อวานผมหรือว่าเมืองจีนโดยทั่วไป
ครับ
ไม่พบเห็นสายไฟฟ้าเลย
ครับ
ทำไมครับนี่
คือเขาใส่ทั้งหมดอยู่ในใต้ดินนะครับ
ปัจจุบันนี้นะ
ใช่ครับผม
อ๋อเหรอ ทุกเมือง
ทุกเมืองเลยครับ
ไม่เห็นสายไฟฟ้า
ใช่สายไฟฟ้าต้องใส่ใต้ดิน
ผมว่า อ๋อแล้วถ้าผมอยากจะดูสายไฟฟ้าที่ในเมืองจีนต้องไปดูที่เมืองไหนบ้างนี่
ตอนนี้หายากนะครับไม่ค่อยมีครับอ่า
ตอนนี้หายาก อ๋อ จริงด้วยนะครับมันสวยจริงๆแล้ว
ใช่ใช่ ใช่
โอ้รัฐบาลเมืองจีนนี่สุดยอดเลย
ใช่ครับอืม
ยอมรับยกนิ้วให้ว่าทุกเมืองไม่มีสายไฟฟ้าเนาะ
ครับ ไม่มีครับ
อ๋อ โอเคแล้วที่เห็นในแม่น้ำข้างๆนี่คือแม่น้ำอะไรนะครับ
<laughs> อ่าภาษาจีนเรียกว่าจาหลิงเจียงอืม
จาหลินเจียง
อืมใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นคนไทยต้องเรียกว่า
บางทีเรียกว่าอ่าเยนซีเจียง <laughs> อ่าใช่
แยง ซีเจียงอ๋อ เป็นแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดเลยใช่ไหม
ใช่ตอกกับฉางเจียงไปถันที่เซี่ยงไฮ้เลยครับอ่า
โอ้ <laughs> คุ้นๆเนาะข้างหลังเรา
ใช่ เสียงคุ้นๆไม่รู้ใครนะครับ
<laughs> เอ อ
เดี๋ยวเราไปดูกัน
เราไปดูกันใกล้ๆกัน
โอ้ยก๊กเรานะครับอ่า
เขาทำอะไรกันครับนี่เขาทำอะไรกันครับ
อ่าถ่ายรูปไฮไลท์อยู่นะครับอ่า
อ๋อ อ๋อประมาณนี้นะ และนี่คือสาวสาวจีนใช่ไหมครับนี่
ใช่สาวสาวจีนค่ะ
สาวจีนก็สวยนะ
ใช่ครับ
อ๋อ และทุกวันก็จะมีมาคนคนนักท่องเที่ยวมาดูจุดนี้ ทุกวัน
เขาทุกวันเป็นแสนเนอะ
ทั้งตลอดทั้งกลางวันกลางคืนด้วย
ใช่เป็นแสนหนึ่งเออมากกว่าแสน
มีคนจีน คนจีนด้วย
ใช่ครับ
คนไทยด้วย
ใช่
นักท่องเที่ยวที่อื่นด้วย
ใช่ครับผม
อ๋อแต่ผมแปลกใจอย่างหนึ่ง
ครับ
ไม่ค่อยเห็นต่างชาติที่เป็นประเภทยุโรปมาเนาะ
มีมีแต่ว่าไม่ค่อยเยอะ <laughs> ใช่
มีเหมือนกันเนาะ แต่ไม่เยอะเนาะ เออสงสัยอยู่เพราะว่า
อืม
ยังเมืองไทยมันมียุโรปมาเยอะเนาะ
ใช่ใช่
แต่ว่าที่เมืองจีนไม่ค่อยเห็นเห็นแต่
คือคนจีนเยอะกว่าไง
เออเนาะ <laughs> จริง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 คนจีนไปเที่ยวเยอะกว่า
<laughs> ใช่เขาเขายุโรปประมาณหนึ่งในพันหนึ่งพันคนจะมีหนึ่งคนบ้างประมาณนั้นอ่า
ครับ เอ่ อแล้ววันนี้จะเราจะพาพาทริปของคนไทยไปเที่ยวที่ไหนบ้างครับวันนี้
อาจะไปเที่ยวที่ของหยาต้องนะครับเอ่อถ้าของหยาต้องจะเป็นที่ไฮไลท์ถ้ามาถึง อ่าฉงชิ่งแล้วต้องการมานะครับคือถ้าไม่มาคือมาไม่ถึงนะครับอ่าแล้วก็อย่างเช่นอ่านายกของเยอรมันมาแล้วก็เขาเหมา แม่น้ำไปเลยอย่างนั้นนะอืม
อ๋อต้องเหมาแม่น้ำเลย
ใช่ไม่ให้คนอื่นไปนะครับอ่า
แล้วมันมันคืออะไรอะครับ
คือขอความปลอดภัยของเขาเองไง
อ๋อ อ๋อมันคือความปลอดภัยเนาะปิด
<laughs> เขา เขากลัว
อ๋อเขากลัวเนาะ
<laughs>
ดีแล้วครับเราเราเป็นคนไทยมาเที่ยวที่นี่ก็ต้องมาเนาะ
ใช่ ใช่
อ๋อ
อ่า
ไม่ว่าชาติไหนมาเที่ยวที่นี่ก็ต้องมาที่เมืองฉงชิ่ง
อืมใช่ครับอ่า
อ๋อโอเคขอบคุณคุณโจมากๆเลยครับ
ครับผม
มีอะไรรบกวนเชิญชวนพี่น้องคนไทยมาเที่ยวหน่อยครับ
ครับผมเดี๋ยวยินดีต้อนรับทุกคนคนไทยมาที่นี่นะครับเดี๋ยวจีนกับไทยเป็นเพื่อนกันนะครับอ่า
ใช่เลยครับขอบคุณครับคุณโจครับ
โอเคครับ ครับสวัสดีครับอ่า